ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยผมดูแล้วปูตินเนี่ยไม่ลดลาวาศอกแล้วผมอ่านเกมว่าทรัมป์ก็มองออกครับทรัมป์เนี่ยนะฮะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้สหรัฐพยายามจะบีบไม่ให้รัสเซียเนี่ยสามารถจะขายน้ำมันได้การบีบเข้าไปที่อินเดียเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยว่าทางอินเดียไม่มีไพ่ไม่มีแร่หายากอยู่ในมือเนี่ยเหมือนอย่างจีนอำนาจต่อรองเนี่ยน้อยไอ้ภาพพจน์ของอินเดียเนี่ยต่อสังคมโลกแล้วก็ภาพพจน์ของโมดีเนี่ยต่อคนอินเดียเองเนี่ยเขาก็ถอยยากเพราะว่าถอยไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสียหน้าอินเดียก็เลยต้องเดินต่อในการที่จะซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียมากลั่นแล้วก็ขายการขายน้ำมันอันนั้นเนี่ยก็ทำให้อินเดียมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ อินเดียเนี่ยนะฮะเขาก็จะเดินหมากกับจีนเนี่ยในลักษณะที่ไม่ไปจับมือกันสนิทอินเดียเนี่ยเป็นอะไรที่เดี๋ยวก็เอียงไปทางนี้เดี๋ยวก็เอียงไปทางนี้
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ธีรชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ธีรชัยภูวนาถนรานุบาลให้เกียรติกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่เราต้องคุยกันเรื่อง ภูมิรัฐศาสตร์โลกแล้วก็สงครามการค้าไปด้วยกันเพราะว่าตอนนี้มีข่าวสองข่าวที่มันค่อนข้างจะปนเปกันเราก็เลยรวบมาคุยทีเดียวเลยก็คือว่าตอนนี้อินเดียเนี่ยมีปัญหาการค้ากับสหรัฐอีกแล้วซึ่งจากที่ 25% ไปเนี่ยทางทรัมป์ได้ขึ้นเป็น 50% และประกอบกับปูตินก็ทะเลาะกับทรัมป์ทางสื่อออนไลน์นะฮะก็มีการส่งโซเชียลมีเดียกันหลายรอบแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะให้ปูตินเนี่ยสงบศึกภายใน10วันซึ่งวันนี้ก็จะผ่านมาหลายวันแล้วก็อาจจะต้องมีการเจรจากันต่อไปว่าจะสงบศึกได้จริงหรือเปล่าแล้วก็จะมีการขึ้นภาษีจริงหรือเปล่าสำหรับรัสเซียแต่ว่าอินเดียเมื่อเช้านี้ขึ้นไปแล้วเป็น 25 เป็น 50% อยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึงนะฮะว่าตอนที่ขึ้นภาษีไปถึง 50% เนี่ยอินเดียจะทนไหวนะฮะเมื่อการค้าเขาก็เยอะมากเกินดุลก็เยอะมากแล้วถ้าสินค้าอินเดียขึ้นไป 50% เขาจะขายไม่ได้เลยนะครับอาจารย์คิดยังไงครับเรื่องนี้ครับเชิญครับ
เอาต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะฮะเรื่องไอ้การวางหมากเนี่ยเกี่ยวกับอินเดียเพื่อที่จะพยายามบีบให้เลิกซื้อน้ำมันรัสเซียเนี่ย ในความเห็นผมแน่นอนละไม่มีใครที่สามารถที่จะรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปูตินหรือทรัมป์หรือนาโต้เนี่ยนะฮะความต้องการที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ได้แต่วิเคราะห์ผมวิเคราะห์ว่ายูเครนเนี่ยนะฮะ เป็นสงครามที่ปูตินไม่ต้องการให้จบต้องการลากยาวไปเรื่อยฮะ เพราะว่าสำหรับรัสเซียเนี่ยไอ้ ยูเครนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆจะเปิดให้นาโต้เนี่ยเอาไอ้ขีปนาวุธนะฮะหรือเอากำลังเนี่ยไปวางอยู่ในยูเครนเนี่ยนะฮะปูตินรับไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายคือพูดง่ายๆพลาดท่าพลาดเสียทีเนี่ยนะฮะอาจจะไม่มีประเทศเลยนะมันจะเกิดความวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่นี้ รัสเซียเขาก็จะรบไปเรื่อยๆหลายคนวิเคราะห์นะฮะว่าไอ้ยูเครนเนี่ยมันมีแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำใหญ่ แล้วจากเหนือมาจรดใต้เนี่ยนะฮะแล้วแบ่งประเทศออกมาเกือบจะเป็นครึ่งๆนะฮะ มีความเป็นไปได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะปูตินเขาอาจจะตั้งความหวังไว้ว่าจะไปนะฮะเวลาเนี้ยไอ้ตัวสี่แคว้นเนี่ยที่เขายึดเอาไว้เนี่ยมันเป็นเฉพาะฝั่ง ริมตะวันออกนะฮะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะขยายไปเรื่อยจนกระทั่งจดแม่น้ำเนี่ยแล้วก็ไอ้ทางใต้นั้นเนี่ยนะฮะก็มีคนวิเคราะห์ว่าปูตินอาจจะตั้งเป้านะฮะ เพื่อจะไปเอาเมืองโอเดสซาซึ่งอันนี้ต้องข้ามฝั่งแม่น้ำไปนะ และเพราะว่าโอเดสซานี่เป็นเมืองท่าอันดับหนึ่งของยูเครนคือพูดง่ายว่าถ้าออกแนวนี้เนี่ยนะฮะปูตินต้องการจะเดินเกมเนี่ย ให้ยูเครนเนี่ยนะฮะฝ่อไปอย่างนี้เป็นประเทศที่มันไม่โต เป็นประเทศซึ่งการบริหารการปกครอง มันก็จะเละเทะอย่างนี้ไปเรื่อย เว้นแต่ว่าถ้าเขามีโอกาสที่เขาจะ จัดให้มีรัฐบาลเนี่ยซึ่งเป็นรัฐบาลที่เขาสามารถที่จะเอื้อมมืออะไรต่างๆเข้ามาได้แต่ถ้าออกแนวนี้ขณะนี้เนี่ยนะฮะไอ้ความขัดแย้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมดูแล้วปูตินเนี่ยไม่ลดลาวาศอกแล้วผมอ่านเกมว่าทรัมป์ก็มองออกครับทรัมป์ก็รู้ ว่าปูตินเนี่ยแข็งแต่นี่ ถามว่าทรัมป์สำหรับยูเครนเนี่ยทรัมป์ต้องการอะไรสำหรับยูเครนทรัมป์ต้องการถอยออกปัญหาเวลานี้คือถ้าเขาถอยออกเนี่ยนะฮะแล้ว ไม่ได้มีกระบวนท่าทำให้ดูเหมือนกับว่า เขาทำอย่างรอบคอบเขาทำอย่างพยายามจะช่วยยูเครนเต็มที่แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะตำแหน่งผู้นำของตะวันตกมันก็จะถูกท้าทายเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็ต้องเหมือนกับเดินเกมอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะให้โลกดูเห็นว่าเขาเองก็พยายามจะช่วยยูเครนแล้วนะแต่ว่าจะได้ผลหรือไม่อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเราจะสังเกตนะฮะการช่วยยูเครนเนี่ยในสมัยไบเดนเนี่ยช่วยโดยการให้ทั้งเงินและทั้งอาวุธมากมายมหาศาลเลยนะฮะอาวุธที่ให้เนี่ยกลายเป็นว่าบางส่วนก็หลุดออกไปอยู่ตลาดมืดด้วยนะฮะแล้วเงินที่ให้เนี่ยก็มีข้อวิจารณ์ว่ามันเกิดคอร์รัปชันในภายในยูเครนมากแต่ว่าไบเดนก็เดินหน้าแล้วก็ให้แต่สิ่งที่ไบเดนไม่รู้ แล้วสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยตอนเริ่มต้นเข้ามารับตำแหน่งไม่รู้แต่เวลาเนี่ยมารู้แล้วเนี่ยก็คือว่า ไอ้การช่วยเหลือโดยเอาอาวุธนะฮะไปให้ยูเครนเนี่ยขณะนี้กำลังเกิดปัญหากับทางสหรัฐ แล้วเกิดปัญหากับยุโรปด้วยฮะเพราะว่าไอ้แร่หายากเนี่ยนะฮะมันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างไอ้อาวุธใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่มีการยิงจรวด Patriot ซึ่งเป็นจรวดระยะพิสัยใกล้หรือจรวด THAAD อะไรเนี่ยนะฮะเป็นพิสัยไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยูเครนหรือไม่ว่าจะเป็นในอิสราเอลเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะสกัดการโจมตีจากอิหร่านเนี่ยมีแต่ร่อยหรอ สต็อกของ อาวุธอเมริกาเนี่ยเวลานี้มีแต่ลดลงไปเรื่อยเลยเพราะจีนยังคุมแร่หายากนะฮะถ้าหากว่าเป็นคนซื้อเพื่อจะเอาไปผลิตอาวุธจีนไม่ส่งตรงนี้เองแหละนะฮะ ทางสหรัฐเนี่ยก็เลยพยายามจะผมเท่าที่ผมอ่านเกมนะผมว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ เขาก็เลยออกไอเดียมาว่าเขาต้องทำโดยการพยายามจะกำหนด deadline จะเป็นตอนแรก50วัน ขยับมาเป็น10วันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ เพื่อที่จะ ให้เห็นเลยว่าสหรัฐพยายามจะบีบ ไม่ให้รัสเซียเนี่ยสามารถจะขายน้ำมันได้นะ แต่นี่ บังเอิญคนที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเป็นหลักเวลาเนี่ยมีอยู่2ประเทศคือจีนกับอินเดียนะฮะ ไอการบีบเข้าไปที่อินเดียเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยว่า ทางอินเดียไม่มีไพ่ไม่มีแร่หายากอยู่ในมือเนี่ยเหมือนอย่างจีนนะมันก็เลยกลายเป็นว่าทางอินเดียเนี่ยนะฮะอำนาจต่อรองเนี่ยน้อยนะแล้ว เวลานี้พอโดนบีบเนี่ยนะฮะ ในแง่ของไอ้ภาพพจน์ของอินเดียเนี่ยต่อสังคมโลก แล้วก็ภาพพจน์ของโมดีเนี่ยต่อคนอินเดียเองเนี่ยนะฮะ เขาก็ถอยยากเพราะว่าถอยไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสียหน้า ตรงนี้เองเลยก็เลยกลายเป็นว่า อินเดียก็เลยต้องเดินต่อในการที่จะซื้อน้ำมันเนี่ยนะฮะจากทางรัสเซียมา กลั่นแล้วก็ขายส่วนใหญ่ก็ขายไปยุโรปแล้วการขายน้ำมันอันนั้นเนี่ยก็ทำให้อินเดียมีรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเวลาเนี้ยโดนลงโทษเนี่ยโดยการขึ้นภาษีเนี่ยนะฮะขึ้นไปถึงระดับ 50% ตรงเนี้ยมีผลกระทบแน่นอน อินเดียเนี่ยนะฮะไอตอนทรัมป์เนี่ยออกไอ วันที่2เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ออกไอภาษีตอบโต้นะฮะ หลังจากนั้นแล้วเราจะเห็นว่าอินเดียที่เป็นประเทศที่พยายามจะเข้าไปเนี่ยเจรจากับทรัมป์เนี่ยแบบใกล้ชิดฮะผมว่าโมดีมองออกนะว่าถ้าเกิดเขาสามารถจะ จัดกระบวนการเนี่ยนะฮะให้การผลิตอุตสาหกรรมในจีนเนี่ยมันถ่ายไปจากจีนไปอินเดียได้เนี่ยอันเนี้ยเขากระโดดข้ามเลยคือแทนที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมทีละก้าวก้าวที่1ไปก้าวที่2อะไรนี่มันกระโดดก้าวที่1ไปก้าวที่10เลยเขาก็หวังว่าเนี่ยการเจรจาแล้วมันจะออกมาเนี่ยมันจะได้ผล แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาว่าคนอินเดียเนี่ยมีวินัย ความเนียบในการทำงานเนี่ยในสิ่งที่ต้องใช้ไอ้ความละเอียดละออสูงโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสู้จีนไม่ได้และการทุ่มเทเนี่ยนะฮะจีนเนี่ยทำจนถึงหามรุ่งหามค่ำมีปัญหาก็เคลียร์เข้าไปเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะยังปัญหายังไม่แก้ก็แก้จนไม่หลับไม่นอนแต่ว่าอินเดียก็จะไม่ถึงขั้นนั้นมันเลยกลายเป็นว่าอย่าง iPhone เนี่ยนะฮะ พอไปผลิตที่อินเดียเนี่ยคุณธานีทราบไหมว่าไอ้ตัว reject rate คือออกมาแล้วเนี่ยนะฮะใช้ไม่ได้เนี่ยโอ้สูงมากเลยนะฮะจนกระทั่งทาง Apple เขาก็กังวล แล้วเวลานี้พอเจอภาษีอัตราเนี่ยนะฮะ Apple ถึงได้ออกมาวันก่อนเนี่ยมีการประกาศเนี่ยว่าเขาจะลงทุนทำโรงงานในอเมริกาละ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาโดนบีบนะฮะไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยไม่ไหว ก็สรุปแล้วเนี่ยนะฮะหมากในการเคลียร์ปัญหาเนี่ยของทางสหรัฐเนี่ยออกแนวนี้นะฮะทรัมป์เขาไม่ต้องการให้อินเดีย เลิกซื้อน้ำมันฮะเพราะถ้าอินเดียเลิกซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียเมื่อไหร่ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะขึ้นเลย แล้วเขาก็เดือดร้อนไอ้คะแนนนิยมของเขาก็จะตกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประคองนะฮะออกมาในแนวนี้ก็หมายความว่าอินเดียซื้อน้ำมันก็ซื้อไป แต่ว่าส่งของไปขายในอเมริกาเนี่ยก็จะต้องโดนภาษีเนี่ยที่หนักขึ้นนะฮะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไอ้ตัวสินค้าที่ส่งจากอินเดียเนี่ยเข้าไปในอเมริกาเนี่ยมันมีสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ไม่น้อยนะไอ้ตรงนี้จะโดนผลกระทบเลย ตัวหลักอีกอันหนึ่งก็คือการเจียระไนเพชรฮะเพราะที่อินเดียนี่เขาสร้างไอ้ความชำนาญในการเจียระไนเพชรเนี่ย ขึ้นมาเป็นศูนย์นะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเขานี่ลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียเวลาเนี่ยกำลังเหนื่อยในการที่จะค้าขายกับทางสหรัฐนะฮะ
สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าการที่อินเดียจีนรัสเซียสามเส้าเนี่ยเขามีการรวมพลังกันอยู่ที่บิดอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะร่วมมือกันต่อต้านสหรัฐแบบแข็งขันเนี่ยก็จะเป็นไปได้สูงมาก คืออินเดียก็ไม่ใช่ขี้ไก่นะฮะ1,428 ล้านคนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ถ้าอินเดียบอกว่าจะไม่คบกับสหรัฐเลยเนี่ยสหรัฐก็หนาวเหมือนกัน อนาคตก็จะมีปัญหาเยอะที่โดยเฉพาะการภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยก็ผลักให้อินเดียเข้าไปอยู่กับรัสเซียกับจีนให้แนบแน่นมากขึ้น ผมว่าทรัมป์ก็คงต้องคิดหนัก และผมก็คิดว่าทรัมป์อยู่แค่3 ปีครึ่ง อีกหน่อยก็ออกไปแล้วก็คงปัญหาก็คงจะแก้ได้อยู่ แต่ว่าผมอยากถามอาจารย์ให้วิเคราะห์ต่อไปว่า โมดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามี ความสนิทสนม ตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจรจาประนีประนอมกันได้ หมายความว่ากลับไปที่ 25%แล้วก็อาจจะมีค่าทดแทนอะไรกันเนี่ยมันจะเป็นแนวทางอย่างนั้น หรือว่าจะแนวทางมันจะไป 50 กันไปตลอด ซึ่งถ้าผมบอกว่า 50 เนี่ยมันจะเหมือนบราซิลเหมือนกับจีนเลย กลุ่มบิดก็จะโดนเหมือนกันหมดเลย คราวนี้ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่สามประเทศนี้เท่านั้นเองปัญหามันอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็จะแย่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไปกดดันคนอื่นเขาแล้วจะดี เพราะว่าสินค้ามันเข้าไป 50%คนอเมริกันก็ต้องซื้ออยู่ดี ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเงินก็จะเฟ้อมหาศาล ผมว่าสหรัฐคิดผิดแล้วที่ไปกดดันจีนกับอินเดียพร้อมกันเนี่ยสินค้าที่เข้าไปเนี่ยมันเงินเฟ้อเขาบอกว่าเงินมันจะเฟ้อมากเลยในช่วงต่อไปเนี่ยวิกฤตตามมาพันธบัตรเอ่ยดอกเบี้ยเอ่ยอาจารย์คิดยังไงครับ3 เดือน 5 เดือน
ไอ้ตัวการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าทรัมป์เนี่ยมีการเรียกว่า เล่นเป็นมหกรรมเป็นเหมือนกับใช้ วงซิมโฟนี ปล่อยเสียงออกไปเนี่ยนะฮะเตือนทุกคนเนี่ยนะฮะล่วงหน้าเนี่ยนะฮะเป็นเดือนๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนเนี่ยเร่งในการที่จะนำเข้าสินค้าจากประเทศต่างๆนะ แล้วเวลาเนี่ยไอ้สต็อกที่เอาเข้าไปเนี่ยเพื่อจะตัดหน้าการขึ้นภาษีเนี่ยเวลาเนี่ยร่อยหรอละ พอร่อยหรอไปเนี่ยนะฮะสั่งล็อตใหม่เนี่ยหนีไม่พ้นเนี่ยที่ตัว importer นะเช่น ร้าน Walmart นะฮะ พวกที่เป็น importer รายใหญ่ๆเนี่ย เขาไม่มีทางที่เขาจะแบกเอาไอ้ภาษีนะฮะไว้เองเนี่ยโดยยอมลดกำไร นะเขาก็ต้องมีกำไรพอที่เขาจะมีการทำธุรกิจในฝั่ง importer distributor ดังนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำเขาคือเขาก็จะผลักภาระฮะ ผลักไอ้ภาษีส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปให้กับทางประชาชน ผู้บริโภค ไอ้ตรงเนี้ยมันใช้เวลากว่าจะแสดงตัวเลขออกมาเนี่ยนะฮะแต่ผมเดานะฮะว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเลข CPI ใหม่ ของสหรัฐเนี่ยตัวเลขไอ้เงินเฟ้อเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมและสูงขึ้นเกินกว่าที่ใครๆก็คาดไว้คือเดิมก่อนหน้านี้นะฮะพอตัวเลขออกมาต่ำเนี่ยทุกคนก็เฮบอกว่าอ๋อนี่ภาษีมันไม่ได้ มีผลอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่เอาจริงเขามีแต่ว่าจะมีจะมากหรือน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละสินค้า ถ้าหากว่าสินค้าอะไรเนี่ยนะฮะไอตัว mark up เนี่ยในอเมริกานี่มาก เช่นสมมุติว่าสั่งของเข้าไปเนี่ยนะฮะต้นทุน10เหรียญ แต่ว่าเวลาไปขายนี่100เหรียญอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยขยับไอ้ต้นทุนเนี่ยจาก10เหรียญเนี่ยขึ้นไปเป็น15เหรียญเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อราคาขายสุดท้ายเนี่ยราคาขายปลีกมากเท่าไหร่แต่มีนะฮะแต่ว่ามันมีไอ้สินค้าหลายอย่างซึ่งไอ้ตัว multiple ไอ้ตัวการบวกกำไรเนี่ยมันน้อยกว่า10เท่า นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะไอ้ตัว ผลกระทบเนี่ยต่อราคาสินค้าในอเมริกากำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับแล้วมันจะแสดงอาการมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยแล้วพอเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะไปบีบไอ้ตัวตลาดพันธบัตรเพราะว่ามันจะมาในจังหวะที่ การกู้ยืมของรัฐบาลเนี่ยนะฮะมันต้องมีการ roll over แล้วแถมเวลานี้ยังจะมีการกู้ยืมใหม่อีกด้วยนะตั้งแต่วันที่15เดือนนี้นะฮะมีการกู้ยืมใหม่เพราะมองในแง่นี้เนี่ยนะฮะทรัมป์เนี่ยดับเครื่องชนแต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันจะก่อปัญหาไม่น้อยฮะ
แล้วสิ่งที่ตัวเลขออกมาว่าการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 10% เนี่ย ตัวนี้เขาก็ต่อว่ากันเยอะนะฮะว่านโยบายทรัมป์นี่แหละทำให้ทุกคนไม่ลงทุน ก็เลยไม่มีการจ้างงานเพิ่ม การลงทุนตกต่ำทุกคนเอาเงินไปเล่นตลาดหุ้นหมด ไม่ได้ลงทุน FDI ที่แท้จริงเงินต่างประเทศก็ยังไม่เข้ามา เพราะว่ายังเจรจาไม่สุดยังไม่เสร็จเนาะเขาก็หยุดรออ่ะมันก็เลยทำให้การจ้างงานลดลงอย่างยิ่ง ตัวนี้มีผลไหมฮะทางเศรษฐกิจ
โอ้มีแน่นอนไอ้ตรงนี้นะฮะถ้าเราผมเคยดูทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับโอปราห์วินฟรีสมัยเขายังหนุ่มๆอยู่เลยนะ ฟังดูทรัมป์เนี่ยอันนี้คือย้อนไปถ้าผมจำไม่ผิดเขายังประเภทอายุ30กว่าเท่านั้นเองนะย้อนไปสมัยนั้นเนี่ยทรัมป์เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไอ้ภาษีการขาดดุลการค้าแล้วมีความจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขนะโดยวิธีแก้ไขวิธีหนึ่งของเขาก็คือว่าขึ้นภาษีเนี่ย เขามีไอเดียนี้มาเนี่ยตั้งแต่น้อยตั้งแต่สมัยเก่าแล้ว นะฮะ
โอ้30 กว่าปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยนะฮะมันไม่มีใครขวางครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยถ้าเราไปดูการประชุมคณะรัฐมนตรีของ สหรัฐเนี่ย พอเข้าไปเนี่ยนะฮะแต่ละคนก็ชมทรัมป์
<chuckles> <chuckles>
เยินยอแล้วบอกเนี่ยนะคนที่เมืองนี้รัฐนี้นะฮะเราไปเจอเขาก็ชมมาว่าท่านประธานาธิบดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีใครเนี่ยทักท้วงมันก็จะเดินหน้าไปเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าไอ้ผลร้ายเนี่ยมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อมันเดินหน้าไปเยอะแล้ว
<chuckles> สายเสียแล้ว <laughs> ไม่แก้ไม่ทันแล้ว
สายเสร็จแล้ว ครับครับ
อันนี้ผมก็มองภาพออกนะครับว่าจักรพรรดิคนไหนที่มีแต่ขุนนางคอยประจบประแจงพูดแต่คำหวานคำชมเนี่ยเตรียมล่มสลายเหมือนจักรพรรดิจีนน่ะเขาถึงตั้งตำแหน่งขุนนางคัดค้านไว้มีฝ่ายค้านน่ะ
ถูกต้องครับครับครับ
แต่ว่า ทรัมป์ไม่มีฝ่ายค้านเหรอครับในประเทศสหรัฐอเมริกาทำไมเขาไม่ค้านกันเลยมั่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้เขาไม่ยอมรับเลยเขาไม่ยอมรับเลย
ไม่มี <chuckles> เหรอครับอ๋อเอ๊ะอีกอย่างหนึ่งที่สนใจครับคือกลยุทธ์ Kingmaker ของอินเดียเนี่ยมีคนชอบพูดว่าอินเดียสามารถทำให้เกมเปลี่ยนได้เป็นคนที่มีเขาเรียกทักษะในการที่จะเจรจาสองฝั่งให้เขามีแต้มต่อรองได้ดีขึ้นเช่นเข้ากับอเมริกาก็ได้เข้ากับรัสเซียเข้ากับจีนก็ได้อันนี้เป็นผลไหมครับที่เขาจะสามารถเจรจากันสำเร็จ ด้วยอำนาจต่อรองของอินเดีย
อินเดียเนี่ยนะฮะเขาเดินไต่เส้นลวดเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไต่ตรงกลางนะระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยนะฮะรัสเซียเนี่ยเขาไต่ไปเดินไปหล่นลงไปบ้างหล่นลงข้างนี้บ้างหล่นลงข้างโน้นบ้างอยู่ตลอดเลยเพราะว่าผมดูแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นนิสัย
อ๋อ <chuckles>
ของทางอินเดีย
อืม อืม
อย่างเช่นนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเขามาร่วมกับไอโครงการสมัยไบเดนเนี่ยที่เขาเรียกอินโดแปซิฟิก
อืม อาใช่
ใช่ไหมฮะอินโดนี่คืออินเดีย
อืม
แล้วเอาอินเดียเนี่ยนะฮะเข้าไปเนี่ยมีผลเนี่ยในเรื่องของการพยายามที่จะวางอำนาจของสหรัฐเนี่ยในเอเชีย
อืม
นอกจากนั้นยังเอาไปเนี่ยนะฮะไปรวมกลุ่มกับทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่มากเลยเพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยเขาจะประเภท
อืม
เดินเกมหมากทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะเหยียบไปทางโน้นทีเหยียบไปทางนี้ทีอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่นี่ในแง่ของอินเดียเนี่ย
อืม
สนิทกับรัสเซียมาเก่าแก่
ใช่
เพราะว่า ย้อนกลับไปเนี่ยหลายๆปีเนี่ยนะฮะสมัยนั้นเนี่ยอินเดียเนี่ยอาศัยพึ่งยุทโธปกรณ์เนี่ยจากรัสเซียเนี่ยมากตอนหลังเวลานี้คือพลาดท่า ไปใช้อุปกรณ์จากฝรั่งเศส แล้วปรากฏว่า <laughs> พอมาแล้วแพ้จีนนะฮะแพ้อุปกรณ์จีนที่ปากีสถานก็ใช้นะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยอินเดียเนี่ยนะฮะเขาก็จะเดินหมากกับจีนเนี่ยในลักษณะที่ไม่ไปจับมือกันสนิทหรอกเพราะว่ามันเป็นประเทศที่มีพรมแดนร่วมกันเนี่ยแล้วก็จะปะทะกันในอยู่เรื่อยๆเลยในแง่นี้นะอินเดียเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่
แพ้
เราเห็นเดินหน้าไปเนี่ย มันจะเป็นแผนเดี๋ยวก็ออกทางนี้เดี๋ยวก็เอียงไปทางโน้นอะไรเนี่ยนะฮะไม่อยู่นิ่ง
เหยียบเรือสองแคมอะ
อยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ใช่เหยียบเรือแบบยืนอยู่กลางนะฮะเดี๋ยวก็เอียงไปทางนี้เดี๋ยวก็เอียงไปทางนี้นะฮะทำให้เรือมันโคลง
<chuckles> <chuckles> อ๋อเหยียบทีละข้างแล้วก็ไปทีละข้างมาทีละข้าง อ๋อ
ครับครับ
อันนี้อินเดียก็มีความแข็งกร้าวในการเจรจามากกว่าจีนนะฮะ จริงๆแล้วจีนเจรจากับสหรัฐนี่ผมว่ามีแนวโน้มที่จะประนีประนอมมากกว่าอินเดียด้วยซ้ำไปนะฮะ ฉะนั้นเป้าหมายหลักจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการจะไปต่อต้านอินเดียเลยฮะ สหรัฐต้องการต่อต้านจีน แต่อินเดียไม่รู้มาท่าไหนอยู่ปุ๊บเข้ามาก็โดนเลย คราวนี้อินเดียก็เลยคิดว่าตัวเองมีแต้มต่อเยอะนะ ผมก็เลยคิดว่าการแข็งกร้าวในการเจรจากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอินเดียน่าจะชนะไหมกับทรัมป์เนี่ย
ตรงนี้เดายากนะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะวันนี้
อืม
บอกอย่างเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็บอกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แล้ววันนี้คิดภาษีอินเดีย50เดี๋ยววันหนึ่งก็อยู่ดีก็ลดลงมาได้ถ้ามันเกิดมีอะไรเนี่ยที่เขาบอกว่าอันเนี้ยทำแล้วประเทศสหรัฐได้ประโยชน์นะก็ลดลงมาได้
อืม อืม อืม
ไอ้ตรงนี้เราเดาไม่ถูกเลยแต่ว่าถ้ามองแนวทางเนี่ยนะในด้านของการค้าเนี่ย สำหรับอินเดียเนี่ยนะฮะถ้าเทียบกับบราซิลเนี่ย บราซิลเนี่ยนะฮะอัตราภาษี 50% เนี่ย สลัดสินค้าบราซิลไม่ออกนะหลายหลายตัวเลยนะฮะ
อืม อืม
กาแฟอย่างนี้เป็นต้นนะแต่อินเดียเนี่ยไอตัวที่ส่งเข้าในสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ามันมีประเทศอื่นเนี่ยที่เป็นคู่แข่งเนี่ยเยอะเลย
อืม อืมอืม
แล้วมองในแง่นี้เนี่ยนะฮะถ้า
อืม
ไม่หาทางที่จะเคลียร์เนี่ยมันก็จะเสียตลาดอันนี้ไป
ก็สิ่งที่อินเดียก็ต้องคิดเสมอว่าต้องไม่ทำให้ทรัมป์เสียหน้าไง คือทรัมป์ประกาศออกไปแล้วแล้วทรัมป์ก็ต้องขึ้นจริงให้ไม่งั้นไปโดนทาโก้อะ chicken out อ่ะเขาก็ไม่อยากจะโดนด่าแล้วไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าประกาศแล้วต้องทำก็เลยทำไปแล้วก็เป็น25ก็เป็น50ตอนนี้พอสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วอินเดียโมดีจะต้องหาสิ่งแลกเปลี่ยนสักอันหนึ่งเนี่ยไปแลกกับสหรัฐว่าเอ้าผมให้อันนี้คุณแล้วคุณลดมา25ได้ไหมน้ำมันไม่พูดละ นะอย่างเงี้ยคงต้องออกทางนั้นนะ
ผมว่าไม่แน่นะเขาอาจจะ
ยาวเลยฮะ
คุยกับปูตินนะ แล้วก็
อ๋อ
หาวิธีที่จะทำให้ปูตินเนี่ยเหมือนกับเสนอว่าเอ้าเดี๋ยวการซื้อจากอินเดียจะลดลงหรือเราจะตั้งราคาขายให้กับอินเดีย
แพงขึ้น
สูงขึ้นหรืออะไรอะไรเงี้ยนะให้มันออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าให้ทรัมป์นี่ยังมีบทบาท
<chuckles>
นะแต่จริงๆอย่างที่ผมอ่านเกมว่าทรัมป์ขณะนี้คือต้องการหนีออกจากสงครามยูเครน
อา อืม
เพียงแต่ว่าอย่าให้ ออกมากลายเป็นหนีหัวซุกหัวซุนนั่นเอง
อาอ๋อก็คือสามเส้าก็คือสหรัฐอินเดียแล้วก็รัสเซียจะต้องทำพร้อมๆกันเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อาจจะ ครับครับแต่ว่ากรณีของจีนนี่คนละเรื่องนะเพราะจีนเนี่ยนะฮะการเจรจาเขานิ่ง
<chuckles> โอกาส อืม อาอ๋อใช่ๆ อืม
สีจิ้นผิงไม่เคยออกข่าวอะไรเลยโดยตัวนะฮะโดยตัวเองนะแล้วก็แม้แต่เป็นระดับเจ้าหน้าที่เขาก็นิ่งการเจรจาอะไรข้อมูลอะไรไม่มีการแถลงข่าวอะไรเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม อืม อืม
แต่ผมดูออกว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะ
อืม
เกรงใจ
อืม
เกรงใจมากกว่าอินเดียเพราะไอ้แร่หายากเนี่ย
อืม
นะแร่หายากเนี่ยมันเอาไปใช้ในทำแม่เหล็กเนี่ย
อืม
แล้วแม่เหล็กอันนี้เนี่ยนะฮะใช้ในองค์ประกอบรถยนต์เนี่ยมากมายมหาศาล
อืม อืม
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะการผลิตรถยนต์ในอเมริกาเนี่ยเกือบจะสะดุดเกือบจะต้องหยุดแล้วนะ
อืม
เพราะว่าจีนไม่ส่งเลย
อืม
ตอนหลังเนี่ยไปตกลงกันได้ก็คือว่าขอให้จีนส่ง จีนก็บอกว่าส่งเนี่ยต้องเอาไปทำเฉพาะ consumer goods ห้ามเอาไปทำในเรื่องของยุทโธปกรณ์นั่นนะฮะ
อืม
เวลานี้ก็เลยกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมของสหรัฐก็ยังพอเดินหน้าได้ ยุโรปก็กำลังจะเจอปัญหาเดียวกัน เพราะว่าการผลิตรถยนต์นี่ไม่ใช่รถยนต์
อืม
EV นะ
ครับ
รถยนต์ธรรมดาเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีความจำเป็นจะต้องมีไอ้แม่เหล็กเนี่ยในการท
ครับ อืม
ี่จะ operate หลายๆจุดเนี่ยภายในรถยนต์
อืม
ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะไอ้อำนาจต่อรองของจีนเนี่ยสูงมากเลย คนละเรื่องกับอินเดียเลย
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร